เสียงหวีดร้องของเด็กสาวดังสะท้อนไปทั่วกระท่อมปลายนาโทรมๆยามค่ำคืน ยายปิ่นหญิงชราผมขาวโพลนใบหน้าเหี่ยวย่นกำลังใช้สมุนไพรโบราณห้ามเลือดให้เด็กสาว
ใจเย็นๆนะหนูดาว ยายอยู่กับหนูตรงนี้นะ
ยายปิ่น ปลอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน
หนูกลัว หนูเจ็บ
ดาวเด็กสาววัยสิบห้าร้องไห้ตัวโยน ยายปิ่นมีชื่อเสียงในหมู่บ้านใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็มาหายายปิ่นไม่เคยปฏิเสธรักษาให้หายโดยไม่คิดเงิน ชาวบ้านต่างยกย่องสรรเสริญแต่ก็ไม่มีใครกล้าสนิทสนมด้วยเพราะยายปิ่นชอบเก็บตัวไม่สุงสิงกับใคร เบื้องหลังความใจบุญไม่มีใครล่วงรู้เลยว่ายายปิ่นกำลังแบกรับคำสาปอันแสนทรมานและรอคอยรักแท้ที่หายไป หกสิบปีก่อน ปิ่นเป็นสาวงามที่มีชายหนุ่มหมายปองมากมาย แต่ปิ่นมีใจให้กับดำเพียงคนเดียว ทั้งสองรักกันมากสัญญาว่าจะแต่งงานกัน แต่แล้วแดงลูกชายเศรษฐีก็เข้ามาเขาหลงรักปิ่นจึงใช้มนต์ดำสะกดปิ่นให้ลืมดำและหลงรักตน ปิ่นจำดำไม่ได้ตกลงปลงใจแต่งงานกับแดงชาวบ้านเล่าลือกันว่าดำโกรธแค้นเสียใจอย่างหนักสาปแช่งปิ่นไว้ก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เจ้าจะไม่มีวันมีความสุข ต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะความรักตลอดไป คำสาปของดำเป็นจริง ปิ่นแต่งงานกับแดงแต่ไม่มีความสุขแดงเจ้าชู้เย็นชา ปิ่นเหมือนนกน้อยในกรงทอง แดงมีภรรยาหลายคนแต่ไม่มีใครให้ลูกกับเขาได้จนกระทั่งแก้วหญิงสาวคนหนึ่งตั้งท้อง แก้วอิจฉาความงามของปิ่นจึงใส่ร้ายปิ่นต่างๆนานาจนแดงเกลียดชังปิ่น ปิ่นถูกขับไล่ออกจากบ้าน ปิ่นระเหเร่ร่อนไปอยู่กระท่อมปลายนาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ด้วยความเสียใจปิ่นคิดจะฆ่าตัวตาย แต่แล้วนางก็ได้ยินเสียงดำกระซิบข้างหู อย่ายอมแพ้ปิ่น จงมีชีวิตเพื่อพิสูจน์รักแท้ของเจ้า ปิ่นจึงล้มเลิกความคิดฆ่าตัวตาย นางตั้งใจรักษาผู้คนเพื่อไถ่โทษที่เคยทำผิดต่อดำและหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้พบกับดำอีกครั้ง หลายปีผ่านไปปิ่นแก่เฒ่าวันหนึ่งมีเด็กสาวชื่อดาวมาหาปิ่นดาวประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บสาหัส ยายปิ่นรักษาดาวจนหายดี ดาวเล่าว่าเธอเป็นเด็กกำพร้ายายปิ่นสงสารดาวจึงรับเป็นลูกบุญธรรม วันหนึ่ง ดาวนำแหวนโบราณมาให้ยายปิ่นดู
ยายปิ่นคะ หนูเจอแหวนวงนี้ในซากบ้านหลังเก่า หนูว่ามันสวยดี เลยเอามาฝากยายค่ะ
ยายปิ่นรับแหวนมาดูก็ตกใจ แหวนวงนี้เป็นของดำ ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างพุ่งออกมาจากแหวน วิญญาณของดำถูกปลดปล่อยออกมา ดำปรากฏตัวขึ้นในร่างของชายหนุ่มรูปงาม ปิ่น ดำร้องเรียกด้วยความดีใจ ปิ่นตกตะลึง
ดำ ท่านยังไม่ตาย
ดำส่ายหน้า ข้าถูกแดงทำร้าย และขังวิญญาณไว้ในแหวนวงนี้ ดำอธิบายว่าเขาไม่เคยสาปแช่งปิ่น และคำสาปที่ปิ่นได้ยินเป็นเพียงภาพลวงตาที่แดงสร้างขึ้นเพื่อให้ปิ่นเสียใจ ข้ารักเจ้า ปิ่น ดำกล่าว ปิ่นน้ำตาไหล
ข้าก็รักท่าน ดำ
ทันใดนั้น แหวนก็เปล่งแสงสว่างปกคลุมร่างของปิ่น ร่างกายของปิ่นค่อยๆกลับเป็นสาวอีกครั้ง ที่แท้แหวนวงนี้มีเวทมนต์สามารถย้อนวัยผู้สวมใส่ได้ ในที่สุดคำสาปก็ถูกทำลาย ปิ่นและดำได้ครองคู่กัน กระท่อมปลายนาหลังน้อยกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง ด้วยรักแท้ที่ไม่มีวันตาย ดาวมองภาพปิ่นและดำกอดกัน ด้วยความรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด นางรู้สึกผูกพันกับทั้งสอง ราวกับสายเลือด ที่แท้ ดาวคือลูกสาวของแก้วกับแดง หลังจากแก้วคลอดดาว นางก็เสียชีวิต แดงนำดาวไปทิ้งไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ดาวเติบโตขึ้นมา โดยไม่รู้ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงคือใคร จนกระทั่งวันหนึ่ง ดาวได้พบกับปิ่น พรหมลิขิตนำพาให้ดาวได้กลับมาอยู่ใกล้ชิดกับแม่ของตนอีกครั้ง แม้ดาวจะไม่ใช่ลูกของปิ่นโดยสายเลือด แต่ความรักและความผูกพันก็ทำให้ทั้งสามกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน